เบิ่งเธอตอดค่ะ ดึงค่ะดึงโอ้ยหลุดปลาเข็ง
เข็งเขาอีนี่เขาซอกตู
เมื่อวานนี่ก็ได้แต่ปลาเข็ง
ไม่บ่ถึงจักตู บ่ถึง10ดอก
มีแต่ปลาหมอนะคะปลาหมอค่ะปลาหมอ
มัน
หมอกับหมอค่ะมาค่ะ
มันหนี
หลุดแล้วไปทางไหนเนาะเนาะ พี่เมย์มาแล้วค่ะ โอ้ย เอื้อยมาอีกแล้วค่ะปลาตะเพียนนะคะปลาตะเพียนค่ะผู้ตาย ติงกองแห้ง เดี๋ยวเอ๊ะ
เอาใส่สิได้ปะ
ได้
อยู่ปะ
นี่ค่ะตะเพียนเอื้อยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะตามไปบ้านเอาขึ้นมาแล้วค่ะมาได้ทายด้วยค่ะค่ะคุยอยู่ค่ะว่างัน งามๆค่ะรุ่นตัวค่ะมันสิหลุดค่ะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวมาอีกแล้วค่ะ เอ้ยสามแม่บ้านสิมื่นค่ะ ตะเพียนงามๆค่ะงามๆงามๆโอ้ยใช่แล้วงามๆค่ะ ดิ้นดีค่ะค่ะไปค่ะมันสิหลุดค่ะ <laughs> มันเกี่ยวบ่แน่นค่ะ
ที่ละ
ปลาอะไรก็ว้าย ขอตัวปลาค่ะ โอ้โหพี่เมย์โอ้จะไปไกลลาย
เอามันโยนเนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะตัวปลาเขานะคะ ตะเพียนค่ะใส่งามๆเลยค่ะโอเคค่ะรุ่นต่อค่ะรุ่นต่อค่ะ ไม้ไหมนะคะไม้ไหมค่ะ
ทายบ่ว่าหั่น
ทายทายไม้นี่กินดีค่ะ รุ่นต่อค่ะรุ่นต่อค่ะ มันก็ขึ้นเนาะ รุ่นค่ะ ตามแม่บ้านก็ลุ้นรุ่นค่ะ
มันก็บ่ค่อยเห็นที่ปลาก็ได้
มันอันนี้แล้วเป็นคลื่นเนาะ
มันก็เป็น
หงายแบบพี่เมีย โอ้ย
เสียดายด้วยว่ะ
เอื้อยเฮ็ดหยังค่ะ
เอามันพอกินอันนี้เนาะ
สิได้ค่ะเอาไหมค่ะรุ่นต่อค่ะ
งานเป็นบ่ได้
เอ้ย ยาย
โอ้มันคืออหย่างนิ่งว่าจะยังที่สิได้นั่นเนาะ
เธอคือหลอกฉันได้ค่ะเธอคือหลอกฉันค่ะ คุณอย่าหลอกดาวสิคะ ดาวก็เศร้าหายใจอยู่ด้วยค่ะปลาตัวเนี่ยรุ่นค่ะ
ฟ้องไม่
มีฟองขึ้นพร้อมนะคะบ่รู้ว่าปลาหยัง อุ้ย ล้มก็ดีดีค่ะตรวจ หงายเฮ้ยมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว นี่นะคะตะเพียนเขาค่ะงามๆนะคะ รุ่นโตค่ะ
นี่ง่ายๆนะบ่
เอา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  ก็เป็นนังสั่นพี่เมีย
มันโมแมนมันน้ำไหลหรือเปล่าหนิง
เตี๋ย
กูตกกระตื้น
รุ่นค่ะรุ่นค่ะรุ่นน้ำกันค่ะ ว่าแต่หลงค่ะตอดเลยค่ะ มึงเธอตอดค่ะ ให้ก็ยำหมักฝรั่ง ได้กินแล้วบ่น้อง ปลาอย่างน้อค่ะคุณแยงสีเกียงเปล่าคะ
มันละมั้ง
ไง
เฮ้ย
โอ้ ย คุณหลอกดาวค่ะคุณหลอกดาวถือปลาตัวแล้วค่ะ
ว่ามันสิตก
พี่เมียบ่ได้บ่
บ่รู้ว่า
คือจังมันจมเนี่ยเอ้ย
เอ้ยนี่
ตึกอยู่บ่
มันตึกอันนั้นมัน นี่
เป็นเมียพี่เมีย ป่ายังล่ะค่ะ ป่ายังค่ะป่ายังค่ะเนี่ยค่ะปลาต้นเห็ดนะคะ คุณเยียงค่ะคุณเยียงค่ะโอ้ยกินเปลี่ยนคักเลยค่ะ โอ้ย อุ้ยพี่เมียเกี้ยว <laughs> โอ้
เกี่ยวบ่ เอาอยู่บ่ถ้าแล้วบ่
เกี้ยวค่ะเกี้ยวค่ะใส่ละ พอเห็นปลาค่ะเกี้ยวเลยค่ะพอได้กินนะคะ
มันง่ายนะหนิ
โอ้ค่ะ
ไปเลย
<laughs> ถ้าหงายย่างดีนะคะปลาหงายค่ะปลาหงายค่ะ วีรามค่ะโอบอเมียนคุณไทย
แม่ แม่มันบ่อนอยู่ข้างนะ ฟ้องน่ะ
มันบอกหมดแล้วค่ะ
บอก
<laughs>
ว่าอย่างนั้นบอก
เอ้ย ใส่ลูกปลาพันปลาปลาคุยลามนะคะ อ๋อเดี๋ยวพี่เมย์จะพาเด้อ ถอยก่อน ค่ะ คุยลามค่ะ โอเคค่ะ
มาหันปลาตะเพียนเนาะนี่มันหนิงมันกิน โอ้ยฟองเธอนี่
อย่าขี่เร็วอย่าขี่เร็วซาซา โอเคค่ะ มื้อนี้เขาก็ค่ำแล้วเด้อค่ะ กะสิกลับบ้านแล้วค่ะ มืดแล้วค่ะ เลยเฝ้าค่ะ มาเบิ้งปลากันเลยค่ะว่ามื้อนี้เขาได้ปลาหลายบ่ค่ะ ตอนเว้นๆมันบ่ค่อยกินนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาที่เราได้วันนี้ ปลาตะเพียนปลายังอยู่ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ ฝากแม่บ้านสาวแม่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สาวแม่บ้านน้ำเด้อค่ะ